แว่นที่หนึ่งถึงรอบเธอ และเห็นชอบดีแว่นที่หนึ่งถึงรอบเธอ และเห็นชอบดีแม่นาเราเอ๋ย โอ จะดอก จะดอก โอจะดอกจำปาเธอเอ๋ยพาลอยวน เดี๋ยวแกะใบสีสักหน่อยเนาะเดี๋ยวจะได้เป่าฟังชัยกัน นั้นจังตน ถึงน้ำโต ผล เป็นนางเป็นนางและมีแต่พรลำบัวง่ายบัวความให้มันเหมาะเสียจังไอ้น้องใครทางก็มาประดับ ว้าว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 แล้วมันช่างเข้า ในตา ว่าในตานะตั้งแต่เป็นมาต้องปลดขึ้นตรง ว่าทันที่ตา ว่าทันที่ตา บางดอกก็ยาวบางดอกก็ใหญ่นะมีทั้งไม้ จนคงครานว่าทันที่ห้า ในช่วงต่อไปก็จะได้เรียกขวัญให้กับพ่อนาค นะอยากให้นาคนั้น หันกลับไปหาพ่อหาแม่ส่งข้ามหลังไปส่งให้พ่อแม่นะแล้วก็เดี๋ยวพ่อแม่ก็ไปเก็บไว้ในที่สูงๆนะเอาไปไว้บนที่นอนของนาคก็ได้นะสัก7 วันแล้วก็ค่อย แกะผ้าออกแล้วไปลอยน้ำเอาไปไว้ในบ้านก่อนเนาะ วันนี้เป็นวันดีสีมงคล จะได้อัญเชิญขวัญ ของพระนาค สิทธิพรชูชาม ขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญ เจ้านาคอย่าเที่ยวสุข ติก ไปให้ ห่างไกลละควันตีนควันตา ควันเนื้อควันตัวละควันหูควันหัว อย่าเที่ยวหนีหายและขอเชิญควันเจ้า เข้ามาไว้ไว้และเข้าจิตเข้าใจ อย่ วนเวียน อย่าได้วนเวียนและขอเชิญควันนาคและกลับมาตั้งความเพียรและจะได้บวชได้เรียนได้รู้บาลี ว่าบาลีมาชมกาตา บ่พาใจของบริจาคข้าวของมาโค บุรีเขาจัดเขาไว้คอยเธอ ในโลกพิธีพูดมาก็มาอาจมี ว่ามาอาจหมายควันตกน้ำอย่าจมละตกตม จะฟ้า มันอยู่ย่อมยา จะคว้าควันไฟและขอเชิญควันนาเข้ามาไวๆมาเข้าโลกเข้ากลายอย่ารังเกียจกัน วันนี้มาทำว่าควันนา สมควรแก่เวลา นอกคุณโยมจ้า ว่าโยมจ้า1 ชั่วโมงกว่า นโยมเอ๋ยมารวมกันโท ข้อมือละควันเชิญเร็วไว ว่าเร็วไว ว่าตัวของฉันมีชื่อฉายาพระกิตตรา คุณโยมเอ๋ยท่านชื่อกิตตรา อยู่วัดปราตุมนาตำบลกลางแดด อำเภอเมืองไม่ไกลไม่จะโทรไป ก็ได้โยมจ้า ว่า089 374 ละ4780นโยมเอ๋ยโทรไป มนวันนี้นานอายุวันโนละตุกคงยืนนาน ผลบุญที่บ้านให้สุขสำราญอายุจงมาละบันเอ๋ยจงมาละคุ้มครองรักษา ของทานนั่นแหละอวยพรสำหรับวันนี้ ก็เลยว่าปีพานี้ ประเทืองบรรเลงศิลป์ ประเทืองบรรเลงศิลป์หามาได้เลย ทุกงานเอ๋ย เราไปกัน สำหรับวันนี้ก็เสร็จพิธีการทำขวัญก็หมดเวลาของพระแล้วนะก็ หมดเวลาแล้ว ก็เชิญเจริญพรนะโยมเนาะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เรา หยุดระนาดกันนะครับ เพื่อมหาสมหาชัยจบ เมื่อเทศจบแล้วนะครับเรามากราบพระ นะครับให้ เป็นขั้นตอนสุดท้าย
เดี๋ยวให้พ่อนาคมาประเคนขันนะเดี๋ยวผูกแขนกันก็ได้เดี๋ยวให้พ่อนาคประเคนขันแล้วก็กรวดน้ำรับพร
ตอนนี้จะรอให้นาคผูกข้อมือก่อน
ผูกข้อมือกันก็ได้เพราะว่าโยมก็ไม่เยอะเท่าไหร่
พระก็ยังไม่ต้องรีบนะเพื่อจะได้แจ็คพอตตอนจะกลับอีก
พระอยู่ไม่ไกลไม่รีบจ้ะ
แต่ตอนมาต้องรีบมากๆทางโยมนัดเอาไว้4 โมง โยมเฉวียงเร่ง3 โมง
พระก็เพิ่งกลับมาจากวัดไซเหนือเมื่อเช้านะเมื่อตอนจะ5 โมงแล้วไปช่วยงานไหว้ครูนะเมื่อวานก็ใช้เสียงไปพอสมควร
งั้นมานี่ช่วยซะเลยจะได้ไหม งั้นผูกข้อมือกันก่อนนะครับอาจจะเป็นปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอานะครับเรามาเรียกมิ่งสิ่งขวัญให้กับพ่อนาคนะครับเพื่อที่จะให้พ่อนาคนั้นนะครับ ขวัญนั้นมาสู่ นะครับแต่ถ้าเหลือมากๆฝากผมไว้ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวจะดูแลให้ ตอนนี้ช่างภาพเงาฟ้านะครับถ่ายละเอียดยิบนะครับถ่ายแม้กระทั่งซอกนมของนาค นะครับเรามาร่วมเป็นเกียรติรับประทานอาหารโต๊ะจีนนะครับซึ่งเดินทางมาจากสุพรรณบุรีนะครับเป็นอาหารชนิดอร่อยนะครับซึ่งทางเจ้าภาพได้จัดผู้ที่ ทำความสนุกสนานให้กับบรรดาพี่น้องในคืนวันนี้นั่งกันนานๆนะครับรับประทานอาหารแล้วไม่ต้องรีบในตอนนี้ นาคก็ได้ตัวมือแล้วให้นาคเข้าไปที่พระโนนนะครับแล้วก็แม่แก้วแก้วหนึ่งมานั่ง
ตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาเสริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระรัง
ตอนนี้ก็สุขิตาโหนตุ ญาตโย ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมรักสมัครใคร่ จงมีส่วนได้ ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้เถิดกราบพระพร้อมกันเลยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ก็ถือว่าเป็นเสร็จพิธีนะครับในการทำขวัญนาคในวันนี้